คลิปนี้จะมาขออนุโมทนาสาธุบุญกับกัลยาณมิตรญาติธรรมลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญนะคะ มี่เพิ่งกลับมาจาก พระธาตุพนมนะคะ ตอน 4 ทุ่มนะ วันนี้เดินทางไปที่ สปป.ลาวนะ ตั้งแต่เช้านะ แล้วก็กลับมาที่พระธาตุพนมนะคะ วันนี้เราได้ทำบุญใหญ่ร่วมกันนะคะ ซึ่งจริงๆทุกท่านร่วมมานะคะ ตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะจนถึงวันนี้นะคะ ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จริงๆจะมีอีกนะคะ เดี๋ยวมี่ค่อยบอกบุญเนาะ แต่ทุกท่านร่วมมาเนี่ยนะคะ วันนี้เราได้ไปเดินทางไปที่ วัดศรีโคตบูรณ์นะคะ หรือพระธาตุศรีโคตบองนะคะ ที่แขวงคำม่วนนะคะ เมืองท่าแขกนะคะ ซึ่งเราไปถวายผ้าไตรจีวร แล้วก็ไป ถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็ปัจจัยนะคะ ที่วัดนะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วย แล้วก็มี่ก็ย้อนกลับมาอยู่ที่พระธาตุพนมนะคะ ซึ่งพระธาตุพนมก็ถวายพระไตรจีวรนะคะ ถวายสังฆทาน แล้วก็เราได้ร่วมห่มผ้าพระธาตุพนมด้วยนะคะ บุญนี้นะคะ ขออนุโมทนากับทุกท่านนะคะ ทั้งหมดตั้งแต่ วันที่ 1 ธันวาคม 2567 จนถึงวันนี้ 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ตั้งแต่มี่กลับมาอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย สกลนครเนี่ยนะคะ เราเดินทางไปสักการะนะคะ ไหว้พระธาตุทั้งหมด 11 พระธาตุ แต่ไปทั้งหมด 18 ครั้งนะคะ ซึ่งพระธาตุพนมเนี่ยมี่ไป 7 ครั้งนะ ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมจนถึงวันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์ มี่เดินทางไปพระธาตุพนม 7 ครั้งนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นท่านที่มาเจอคลิปนี้หรือท่านที่ร่วมบุญขอให้ได้รับบุญรับกุศล มี่อธิษฐานจิตให้ทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้บุญใหญ่เราสามารถที่จะไปเดินทางไปภายใน 1 วัน 2 พระธาตุ ซึ่งมีความเชื่อว่าพระธาตุศรีโคตบองกับพระธาตุพนมเนี่ยนะคะ เป็นพระธาตุสองพี่น้องฝาแฝดซึ่งอยู่คนละฟากฝั่งแม่น้ำโขงนะ มีรัศมีพระศรีอานนะคะ ท่านใดที่ร่วมบุญมามี่อธิษฐานจิตให้หมดแล้วนะคะ ขอให้บุญนี้นะคะ ย้อนกลับไปหาท่านให้ได้รับสิ่งดีๆกลับคืนไปร้อยเท่าพันทวีนะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้ห่มผ้าพระธาตุพนมด้วย ซึ่งแบบเป็นบุญมากๆนะคะ นะ วันนี้เราตั้งใจที่จะไปสร้างบุญสร้างกุศลและทุกท่านร่วมมานะคะ พรใดอันประเสริฐขอให้บังเกิดแก่กัลยาณมิตรญาติธรรมแฟนเพจลูกค้าของมี่ทุกท่านเลยนะคะนะคลิปนี้นะคะยังไม่ได้เปิดไพ่เนาะแต่จะมาอนุโมทนาสาธุบุญ แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่เจอคลิปนี้นะอนุโมทนาร่วมกันขอให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในบุญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตทุกๆบุญที่เราร่วมกันมา ไม่ว่าจะเป็นปล่อยปลาหน้าเขียง หรือแม้กระทั่งการทำบุญใส่บาตรนะคะทำอาหารไปถวายวัดนะคะ หรือบุญใดๆก็ตามนะคะ ทุกท่าน นะ ที่เห็นคลิปนี้และทุกท่านที่ร่วมบุญนะ ได้บุญทุกๆบุญที่มี่ทำนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้มี่ได้เป็นสะพานบุญเนาะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านนะคะ จะร่วมบุญกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมีบุญไหนที่สามารถบอกได้ก็จะบอกทุกท่านนะคะ ใครร่วมทำก็โมทนาบุญด้วย ใครไม่สะดวกก็สามารถอนุโมทนาบุญได้นะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่นะคะ ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานพรใดอันประเสริฐขอให้บังเกิดกับทุกท่านนะคะ กัลยาณมิตรญาติธรรมลูกค้าแฟนเพจของมี่ทุกท่านทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญความสะดวกสบายความสำเร็จคล่องตัวทุกประการนะคะ ภายในปี 2568 นี้นะคะ สิ่งใดที่ท่านปรารถนาขอให้มาแบบง่ายๆสบายๆ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ปรารถนาสิ่งไหนขอให้สำเร็จแบบฉับพลันทันใจ เหนือความคาดหมายทุกประการนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ